เอารถไปจำนำเนี่ยเอาเงินไปจ่ายตามกำหนดทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้รถคืน
เขาก็นัดหมายหนูมาเอารถสุดท้ายหนูก็ไม่ได้รถคืนเขาก็ข่มขู่หนูว่า ถ้าหนูไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่ได้รถคืน
ช่วงโควิดมันมีปัญหากับเรื่องการเงิน ทีนี้ผมเลยไปจำ ไปจำอยู่หกหมื่น ที่ว่าดอกดอกร้อยละสิบ
คนร้ายเนี่ย เปิดเพจรับจำนำรถนะครับ แล้วก็รับรถยนต์ไปจำนวนมากนะครับ มีทั้งคิดดอกเบี้ยเนี่ยราคาสูงตั้งแต่ ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ผู้ที่ไปเอารถไปจำนำเนี่ยเอาเงินไปจ่ายตามกำหนดทุกอย่างนะครับแต่ก็ไม่ได้รถคืนนะครับทางกลุ่มคนร้ายเนี่ย ทำอย่างเงี้ย เป็นประจำ
เพจรถหลุดจำนำ เพราะราคาที่ขายต่อเนี่ย มันก็ถูกมากนะครับ สมมุติรถราคาสี่ห้าแสนเนี่ย ซื้อไปในราคาแค่แสนกว่าบาท จะมาอ้างว่าไม่รู้ว่ารถคันนี้ ได้มาจากการกระทำความผิดเนี่ย ผมว่าฟังไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเตือนไว้ตรงนี้เลยครับ คนที่จะซื้อต่อจากรถจากกลุ่มพวกนี้ มันมีความผิดแน่นอนครับ จะพิสูจน์ว่าตัวเองถูกเนี่ยยาก เอกสารไม่มีมีแต่รถซื้อมาก็ถูกนะครับ อันนี้ฝากเตือนไว้เลยว่าอย่าซื้อนะครับ